กลับมาที่วัคซีนไหม
กลับมาที่โควิดดีกว่า
กลับมาที่วัคซีน
<laughs> โควิดกับวัคซีน
วัคซีนเลยวัคซีนเลย
ใช่ค่ะ
กลับมาที่วัคซีนเลย ประเด็นร้อนของสังคมเรื่องวัคซีนก็คือ วัคซีนหลัก ที่รัฐบาลโปรโมทมาโดยตลอด
ค่ะ
แอสตราเซเนกา
ใช่ค่ะ เรามีฐานการผลิตอยู่บ้านเรา
มันมาไม่ครบตามนัด
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขก็ดี ทำเนียบก็ดี ก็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 ปั่นข่าวมาโดยตลอดนะ แอสตราเซเนกาผิดสัญญา
อืม
แอสตราเซเนกาผิดข้อตกลง
ใช่ค่ะ
ตามแผนควรจะต้องส่งมอบ
กรกฎา
วัคซีนให้กับประเทศไทยในเดือน มิถุนาหก หกล้านกว่าโดส
หกล้านโดสกรกฎาเป็นต้นไปสิบล้าน
ตั้งแต่กรกฎาจะต้องส่งมอบให้ประเทศไทยเดือนละสิบล้านโดส
จนครบ หกสิบเอ็ดล้านโดส
เอาเข้าจริงๆส่งได้แค่ สี่ถึงห้า ล้านโดส
หายไปครึ่งหนึ่ง
สี่ถึงหก ล้านโดสก็วิ่งอยู่ประมาณเนี้ยสี่
ใช่ค่ะ
ห้าล้านโดสประมาณเนี้ย เอาเข้าจริงๆแล้วก็ส่งได้แค่เนี้ย
อืม
ทวงถามก็นิ่งทวงถามก็มีคำตอบที่ชัดเจน
ค่ะ
ว่าจะส่งมอบได้ตามสัญญาหรือไม่ก็พูดกันง่ายๆข่าวที่ถูกปั่นออกมาก็คือ แอสตราเซเนกาผิดสัญญาสังคมก็โกรธสังคมก็มีคำถามเพราะโรงงานผลิตวัคซีนแอสตราตั้งอยู่ในประเทศไทย
ใช่ค่ะ บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ไง อยู่บ้านเรา
และที่สำคัญที่สุด โรงงานแอสตราในประเทศไทยนั้น ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลไทยหกร้อยล้านบาท
อืม
ทุกคนก็คาดหวังว่า สนับสนุนไปหกร้อยล้าน
ต้องได้วัคซีนมาเด็
ในที่สุดนะเมื่อเปิดผลิตได้มันควรจะเกิดคุณูปการกลับมาที่ประเทศไทย
อืม ใช่ โดยเฉพาะหน้าสิวหน้าขวานตอนนี้ควรจะได้มาก่อน
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ปรากฏว่าฝรั่งแอสตราเกิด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 อาการฮึด
เออ
ไม่ยอมตกเป็นแพะ
ใช่ เกิดเอกสารหลุดขึ้นมา
ฝรั่งแอสตรา ไม่ยอมตกเป็นแพะฝรั่งแอสตราโดย
ค่ะ
โดย โดยรองประธาน
ค่ะ
โดยรองประธาน ฝ่าย ฝ่าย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 สื่อสารองค์กรอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เตรียมข้อมูลไว้ไว้ไหมฮะ
อืม
เอางี้ก็แล้วกันเอางี้ก็แล้วกันเอางี้แล้วกันหาข้อมูลไปก่อนนะครับเอางี้ก็แล้วกันผู้บริหารของแอสตราเซเนกา ที่ต่างประเทศ
ค่ะ
เขาได้ทำหนังสือลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในหนังสือของผู้บริหารแอสตราลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนั้น ได้ได้ลำเลิกใช้คำว่าลำเลิกได้ ใช้คำว่าเท้าความใช้คำว่าประจานใช้คำว่าแฉแล้วแต่แล้วแต่
อ้างถึงอืม
ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปก็ว่ากันไป ฝรั่งแอสตราบอกว่าตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะ ก็ได้เคยถามทางกระทรวงสาธารณสุขไทยแล้วนะ ยูจะเอาวัคซีนเท่าไหร่
ค่ะ
หลังจากที่สามารถเปิดผลิตได้แล้ว
ค่ะ
ยูก็บอกว่าเอาแค่สามล้านโดสต่อเดือนก็พอสบายๆ
ณ ตอนนั้นไง
จากตัวเลขสามล้านโดสนั้นจึงเป็นที่มาของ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 ยี่สิบหกล้านใช่ไหมฮะ
อืม ใช่
ล็อตแรกนี่ยี่สิบหกใช่ไหม
ล็อตแรกยี่สิบหกค่ะ
ล็อตแรกยี่สิบหกล้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยี่สิบหกล้านนะ ยี่สิบหกล้านนะ เขาถามแล้วตั้งแต่เดือนกันยาตุลาพฤศจิกากันยาใช่ไหม
กันยา ใช่ค่ะ ช่วงเดือนกันยายนค่ะ
เขาเขาบอกว่าคือในหนังสือฉบับนี้เขาลำเลิกว่าตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว เขาต้องวางแผนล่วงหน้า
อืม
วัคซีนที่ผลิตได้จากโรงงานในประเทศไทยจะขายให้ใครจะไปที่ประเทศไหน
จัดสรรอย่างไร
เท่าไหร่
อืม
เขาถามประเทศไทยก่อน เขาถามว่ายู ยูจะเอาเท่าไหร่ ในหนังสือฉบับนั้นบอกว่า เอาแค่เดือนละสามล้านโดสสัญญาที่จะทรายกันก็คือยี่สิบหกล้านโดสส่งมอบภายใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือฝรั่งมันบอกมันก็คงจะเริ่มผลิตส่งได้ตั้งแต่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยก็เลยบอกว่าถ้างั้นขอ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 
เดือนละสามล้านโดส
แล้วก็จนกระทั่งถึงสิ้นปีหกสี่นั้นก็ยี่สิบหกล้านก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ
ค่ะ
ฝรั่งมันก็โอเคมันก็ไม่ว่าอะไรอยู่เอาแค่นี้นะ
อืม
ในหนังสือฉบับนั้นยี่สิบห้ามิถุนาที่ทำถึงคุณอนุทินฝรั่งแอสตามันยังลำเลิกมันยังมันยังลำเลิกด้วยนะมันยังย้อนความด้วยนะ ตอนนั้น I ยังบอก you ด้วยนะ นอกจาก you ทำสัญญาซื้อจาก I แล้วเนี่ย you ควร เข้าไปร่วมมันอยู่ในโครงการเออนะโควัค
โคแวคใช่ เข้าไปร่วมในในเรื่องศึกษาวิจัยตอนนั้นยังไม่มีวัคซีนอะไรขึ้นมานะคะ
โครงการโควัคเป็นโครงการขององค์การอนามัยโลก
อืม ค่ะ
เขาระดมทุนจากชาติต่างๆเพื่อที่จะร่วมกัน support การวิจัยวัคซีน
วัคซีนโควิด
เมื่อ วิจัยได้สำเร็จวัคซีนที่ผลิตได้ก็จำหน่ายแจกแจกกันในกลุ่มที่เข้าร่วมในข้อตกลงในโครงการโควัค
จะได้ราคาพิเศษอืม
แล้วก็จะได้ก่อนแล้วก็จะได้ราคาพิเศษ
ใช่
ประมาณนั้นนะนะครับ
ค่ะ
ฝรั่งมันบอกว่าก็ยังได้แนะนำนะยู
อยู่เข้าร่วมโครงการโคแวคด้วยไหม
ยูเข้าร่วมโครงการโควัคด้วยสินอกเหนือจากที่จะซื้อจากไอ ประเทศไทย no
อืม
มาวันนี้มาวันนี้ในหนังสือวันที่ยี่สิบห้ามิถุนา
ตอนนั้นเราไม่เข้าร่วม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฝรั่งมันบอกว่า เคยขอสามล้านต่อเดือนก็ให้สามล้านก็ตกลงกันตามนั้น
ใช่ อืม
จะซื้อแค่ยี่สิบหกก็โอเคก็ยี่สิบหก
ไม่ว่ากัน
ก็ไม่ว่ากันก็ให้
อืม
พอถึงเวลาที่สามไบโอไซเอนซ์สามารถเปิดผลิตได้จริงๆตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหก หกสิบสี่ เขาจัดสรรปันส่วนให้ประเทศไทยมากกว่าที่ตกลงกันด้วยซ้ำ
สองเท่าเขามีการเขียนด้วย
เขาจัดสรรเขาจัดสรรให้เดือนละห้าล้าน
อืม ใช่ค่ะ
จากตกลงสามล้าน
ใช่ค่ะ
เป็นเดือนละห้าล้าน
ใช่ค่ะ
อยู่น่าจะโอเคนะ
ใช่ค่ะ
อยู่น่าจะโอเคนะ
ในจดหมายก็มีการระบุด้วยอืม
เป็นการเตือนความจำเป็นการเตือนความจำนะ
ใช่ ใช่ค่ะบอกว่าผมหวังคุณจะมีความพอใจที่ปริมาณนี้เกือบสองเท่าของปริมาณวัคซีนที่เราได้กล่าวถึงในการประชุมเมื่อวันที่เจ็ดกันยาหกสามซึ่งสาระการหารือในวันนั้นทีมงานของคุณได้มีการประมาณการว่าระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนั้นมีความต้องการวัคซีนประมาณสามล้านโดสต่อเดือน
แต่ที่แสบกว่านั้นนะแต่ที่แสบกว่านั้นนะในหนังสือของฝรั่งยี่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยได้แนบตาราง confidential มาหนึ่งตาราง
ชัดเจนไหมอืม ค่ะ ค่ะ
มันเป็นตารางแสดงการจองซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกา
ค่ะ
บนจอเห็นบนจอโฟกัสที่ด้านบนดีกว่า
อ่ะถอยกลับมาอืม
โฟกัสที่ด้านบนอ๋อไปกันที่ตารางเลยไหม
อ่ะไปหน้านี่นี่มาละ
ไม่ใช่ครับตารางหมายเลขสามตารางหมายเลขสาม อ่ะได้ได้ได้เอาวิธีการอย่างนี้ก็ได้นะโอเคนะโอเคนะได้นะ
ได้ค่ะ ใช่เขาซูมเข้าไปเลยค่ะอืมจะได้เห็นชัดขึ้นนี่ค่ะอืม
โอเคนะ ให้ดูสองบรรทัดบน
ค่ะ
ตารางที่ฝรั่งมันส่งมันแนบมาด้วยกับหนังสือที่ทำถึงคุณอนุทินเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนี่เอง
ค่ะ
ระบุชัดเจนว่าประเทศไทยสั่งซื้อแอสตราสองครั้ง
ค่ะ
ครั้งแรก เซ็นสัญญาสั่งซื้อมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะปีนี้ค่ะ
เป็นจำนวน ยี่สิบหก ล้านโดส
ใช่ค่ะ
แต่การเจรจาเนี่ยเจรจาตั้งแต่กันยาตั้งแต่สิงหากันยามาแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
แต่การเซ็นสัญญาจริงๆ ยี่สิบหก ล้านโดสเพิ่งมาเซ็นกันมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่
ยี่สิบเอ็ดปีนี้หกสี่
หกสี่ ยี่สิบหกล้านโดสนะ
อืม ค่ะ และล็อตสอง
ครั้งที่สอง สามสิบห้า ล้านโดสเพิ่งจะมาเซ็นสัญญา confirm กันเป็นทางการ
เมพฤษภา
เมื่อเดือนพฤษภาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
น่าสนใจนะ
อืม แล้วเขามีให้ดูประเทศอื่นด้วยนะว่าจองกันตั้งแต่ปีไหนปีไหน
บรูไนบรูไนสั่งซื้อ
November สองพันยี่สิบ
บรูไนสั่งซื้อตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะปีที่แล้ว
อินโดนีเซียสั่งซื้อตั้งแต่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
มาเล
มาเลเซียสั่งซื้อแอสตราเซเนกาตั้งแต่ December ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาลดีฟส์
สองล็อต อืม
มาลดีฟส์ก็
อืม
ธันวาคมปี หกสาม
หกสามเหมือนกันอืม
ฟิลิปปินส์สั่งซื้อทั้งหมด สาม ครั้ง สาม ล็อต
อืม
ทยอยตะลุยสั่งซื้อตั้งแต่
November
พฤศจิกายน หกสาม
ไล่มาจนถึงมกรา
ไล่มาจนกระทั่งถึงมกราคม
หกสี่
หกสี่ สั่งซื้อ สาม ครั้ง
อืม
ไต้หวันสั่งซื้อตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ดูเวียดนามดีกว่า
เวียดนามสั่งซื้อตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เขาซื้อก่อนเราอีกนะอืม
ประธานโทษเห็นไหมฮะ เวียดนามเนี่ยเซ็นสัญญาสั่งซื้อแอสตราเซเนกา สามสิบ ล้านโดส ตั้งแต่ November สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
พูดกันง่ายๆนะฝรั่งแอสตรามันมีความรู้สึกว่ามันไม่ยอมเป็นแพะ เพราะมันกลายเป็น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 ผู้ร้าย
ใช่ ถูกเป้าโจมตีใช่
เป็นคนไม่ดีในสายตาของคนไทยจอมเบี้ยวไม่ไม่ส่งมอบตามสัญญาสังคมไทยกดดันให้ใช้มาตรการทางกฎหมายเล่นงานฐานไม่ปฏิบัติตามสัญญา ฝรั่งมันก็เลยแฉข้อมูลทั้งหมดด้วยวิธีการ ทำจดหมายถึงคุณอนุทินลำเลิกเรื่องราวที่มาเรื่องทั้งหมด แล้วก็อีท่าไหนก็ไม่ทราบไอ้จดหมายฉบับนี้มันหลุดโผล่ออกให้สังคมได้เห็นกันทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ เป็นหนังสือจากนายจอร์จฮับเบนรองประธานฝ่ายกิจการองค์การองค์กรทั่วโลกของแอสตราเซเนกา อืม
ในบัดดล คุณอนุทินก็แก้เกี้ยว
ค่ะ
ผมใช้คำว่าแก้เกี้ยวคุณอนุทินท่านมอนิเตอร์อยู่ก็อย่าโกรธกันนะผมพูดความจริงนะ ผมไม่ประดิษฐ์วาทกรรมนะ ชาวบ้านเขามองกันอย่างนั้นจริงๆพอได้เห็น หนังสือ ยี่สิบห้า มิถุนาจากฝรั่งแอสตราเซเนกา ย้อนความทั้งหมด
ค่ะ
สิ่งที่คุณอนุทินทำได้ก็แก้เกี้ยวก็คือทำหนังสือลงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ตอบกลับไปที่แอสตราเซเนกา
อืม ค่ะ
ตอบกลับไปว่า you นายกรัฐมนตรีของ I ประสงค์จะได้เดือนละสิบล้านหวังว่าจะพิจารณา
อืม จัดให้
ความต้องการของเราด้วยดี
ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
แค่นั้นเอง
แต่เขาตอบอะไรไหมล่ะ เงียบ
แล้วเขาจะตอบอะไรอ่ะ
อืม เขาตอบอะไรไหมล่ะอืม
คือต้องเข้าใจว่าของที่ผลิตจากสยามไบโอไซเอนซ์เขาล็อกไว้หมดแล้ว
ใช่ ล็อกไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วไม่มีคนจองก่อนเราไง
คำถามก็คือคุณกล้าไปจำกัดการส่งออกควบคุมการส่งออกห้ามการส่งออกเขาไหม เพราะลูกค้าเนี่ยมันไม่ใช่ บริษัทห้างร้านทั่วๆไปแต่ลูกค้าของแอสตราก็คือรัฐบาลของประเทศต่างๆในอาเซียน
เป็นระดับประเทศ ใช่ แต่ละประเทศ อืม
วุ่นพอสมควรถ้าคุณสั่ง ไปเบรกการส่งออกมันยุ่งพอสมควรนะ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็จะย้อนคุณยูจะฟ้องอะไรไออ่ะ
อืม
ก็ถาม ไอไอถามยูแล้วเอาเท่าไหร่ก็บอกเอาแค่สามล้านเอาแค่ยี่สิบหก ล้านโดส ไอยังแนะด้วยว่า ไปผูกพันเอาตัวเองไปผูกพันไปเข้าร่วมโครงการโคแวคด้วยสิ
ไปเข้าร่วมโครงการโคแวค อืม
ยูก็ไม่เอา วันนี้ยูมีปัญหายูจะบังคับ ไอมี ภาระที่ต้องจัดสรรปันส่วนให้ประเทศอื่นด้วยยูเอาไง
อืม
ก็แค่นี้
ค่ะ
ก็แค่นี้
แค่เอกสารหลุดออกมานี่ก็นะ